ห้าอันดับฮีโร่ที่เอนโซแพ้ทางจะมีตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับทุกคน อันดับที่ ห้า ราชาโจรสลัดหรือลูคของเรานั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าลูคเป็นฮีโร่สาย jungle ที่มีความสามารถในการดวลหนึ่งหนึ่งกับฝั่งตรงข้ามได้เกือบทุกตัว เพราะอะไรเหรอ ก็เพราะว่า ultimate skill ของลูคได้เกราะเพิ่มแถมยังป้องกันสถานะอีกด้วย skill สองของลูคเป็นการ stun ศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า แถม skill หนึ่งของลูคยังเป็นการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ และการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะเป็นการโจมตีแบบรุนแรง แต่หัวใจหลักของเอนโซที่แพ้ลูคก็คือเอนโซเป็นฮีโร่ที่ต้องโจมตีศัตรูระยะประชิดและ skill สองของเอนโซเป็นการเกี่ยวศัตรูแล้วก็ทุ่มศัตรูเพื่อทำลายจังหวะศัตรู ในขณะที่เอนโซกำลังเกี่ยวลูคลูคก็กด ulti เพื่อล้างสถานะ ถ้าเอนโซเข้ามาเกี่ยวลูคแบบตรงๆ มีหวังโดน skill สองของลูคยัดหน้า แถมยังโดนการโจมตีปกติจาก skill หนึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้เอนโซไม่อยากเจอลูคอันดับที่ สี่ ราชาแห่งท้องทะเล หรือคิวก็อตของเรานั่นเองคิวก็อตเป็นฮีโร่ประเภท fighter ที่มี ultimate skill ในการล้างสถานะ แถม skill สองของคิวก็อตยังเป็นการดูดเลือดแบบรุนแรง และในขณะที่เอนโซกำลังโจมตีคิวก็อตและคิวก็อตหันกลับมาสวนได้การโจมตีปกติทำให้การโจมตีระยะประชิดของเอนโซได้ damage น้อยกว่าการโจมตีระยะไกล ถ้าเอนโซเข้ามาเกี่ยวหรือโจมตีคิวก็อตแบบตรงๆ มีหวังโดนคิวก็อตหันมาสวน เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบเอนโซมาเราก็สามารถเอาคิวก็อตไปแก้ทางได้นะครับอันดับที่ สาม กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่าลาวิลลาวิลไม่ได้เป็นฮีโร่ที่ชนะทางเอนโซแต่เป็น carry ที่ล้วงยาก เพราะ skill สองของลาวิลกัน ซี ซี แถมยังสร้างเกราะให้กับลาวิลด้วย ทำให้เอนโซไม่สามารถยกลาวิลได้ ถ้าปล่อยถึง late game เอนโซอาจจะสู้ลาวิลไม่ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ skill play การเล่นของแต่ละคนนะครับ อันดับที่ สอง จะเป็นใครอื่นไกลไปไม่ได้ มัจจุราชคร่าวิญญาณหรือโอเมนของเรานั่นเอง เนื่องด้วย ulti ของโอเมนเป็นการจับขึงและดึงขน และ skill สองของโอเมนยังลด damage ลง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แถมการโจมตีปกติของโอเมนยังเป็นการโจมตีที่สร้างความเสียหายจริง โอเมนแทบจะเป็นฮีโร่ที่แก้ทางเอนโซแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบเอนโซมาเราก็สามารถเอาโอเมนไปแก้ทางได้นะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง กับตัวละครฮีโร่ที่มีชื่อว่าอันเลนหรือคิริโตะคุงของเรานั่นเอง ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่า skill สองของอันเลนเป็น skill การล็อกขาศัตรูทำให้เอนโซไม่สามารถเล่นระยะได้ และ ultimate skill ของอันเลนยังทำให้โซ่ของเอนโซหลุดจากการพันธนาการอีกด้วย ในขณะที่เอนโซกำลังจะหนีก็โดนล็อกขาด้วย skill สองแล้วก็ Starburst Stream อันเลนจึงเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เอนโซไม่อยากเจอเมื่อมันอยู่ฝั่งตรงข้าม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการจัดอันดับฮีโร่ที่แก้ทางเอนโซทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีตัวแก้ทางเอนโซอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช่ว่าเอนโซจะเล่นไม่ได้เสมอไป หาจังหวะและอ่าน skill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามจะทำให้เอนโซเล่นง่ายขึ้น ข้อมูลการแก้ทางฮีโร่เซต rune item และพลังแฝง อ้างอิงมาจากโซเอ็นเอนโซเมส้มแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการจัดอันดับแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน